สวัสดีวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map เออวิ่งอีกแล้วนะซึ่งผมก็ไปเล่นมาก่อนแล้ว ใช่เลย ผมไปเล่นมาก่อนแล้ว ฮ่า ว่าแต่ผม เออไม่ไปเล่นก่อนเนี่ยผมผม ผมก็คลิปก็จะยาวนะมาเริ่มเลย เอ้ยกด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 นี่โห โอ้กดเร็วมากเลย คือเกมนี้มันต้องกดเพื่อเพิ่มความเร็วนะมีสัตว์เลี้ยงด้วย เออเออเออนิ้วหักแล้วนิ้วหักแล้วครับพี่น้อง นี่คือโปรเอก มันมี limited ด้วย ซึ่งคูณน้อยมาก ใช่คูณน้อยมาก เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนรายวัน โอเค ไป ไง โอ้ผมไปเร็วมากตอนนี้ตอนนี้โอ้ไปแล้วตอนนี้ โหมาถึงด่านนี้แล้ว โอ้ทะลุทะลุทะลวงแซงคนหนึ่งไปได้แล้ว โหนี่ผมอยู่ข้างล่าง นี่เห็นไหมผมอยู่ตรงนี้ ไปเร็วมาก ที่ผมจะแซงคนนี้ได้แล้วเนี่ยผมจะแซงได้แล้ว คนนี้ไปเร็วมาก นี่ผมแซงได้แล้วผมแซงคนนี้ได้แล้วไป เออแซงได้แล้วไปแล้วนะครับ โอ้ พลังแห่งพลังแห่งการไปเล่นมาก่อนเอ๊ะเอ๊ะ ไปไปอืออือ เดี๋ยวนะ เราจะแซงอีกคนนึงได้แล้วเนี่ย เราต้องวิ่งเร็วๆวิ่งเร็ว เร็ว เราจะแซงคนนี้ได้แล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่ไงเห็นเส้นเขาแล้ว แซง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  แซงแซงได้แล้วผมไปก่อนนะครับ นี่โอ้โห เราวิ่งเร็วมากเลยนะ speed ประมาณหกพัน แต่ speed ที่เราเก็บได้สูงสุดคือเจ็ดพันวัด เอ้ยเดี๋ยวนะคนนี้ไปเร็วมากเลยเนี่ย โหยิ่งกว่า warp อีก โอ้เออเออเออเดี๋ยวนะเราใกล้ไปอีกด่านหนึ่งแล้วด่านสีม่วง เห็นพระอาทิตย์เลยเห็นพระอาทิตย์ โอ้เดี๋ยวนะ นี่คือเราวิ่งมาไกลมากเลยนะเนี่ย เออ เย่เย่เย่ไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อ เอ๊ะ คือ คือ อันนี้คือไข่ Robux รับรองเลยถ้าใครถ้าใครเออเอาสัตว์ Robux มานี่คือเทพเลยนะ เทพโอ้ได้ตัวนี้ ไข่ limited ได้ตัวนี้มา สามร้อย ขาย เออเดี๋ยวนะ มันรวมได้ด้วยเหรอ โอ้ อย่างนี้ก็ดีเลยนะสิครับ เออเป็นตัวโอ้โอ้ตัวนี้ จึ๊บ จึ๊บ คี กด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  ลืมกดไม่ได้ ถ้าลืมกดนี่ซวย ไปได้ช้า เออรอนะเดี๋ยวผมแซงคนนั้นไปได้ แงนแงนแซงไปแล้วคนนึงแซงไปแล้วสองคน โอ้โหแซงไปแล้วโอ้โหแซงไปแล้วกี่คนเนี่ย ผมไปเร็วมากไปเร็วมาก เอ๊ะคนนี้แซง โอ้โห ผมอยู่ในดงนี้เลยเนี่ย นี่คือดงวิ่งเร็ว ดงคนวิ่งเร็ว มาแล้วโซนเอ้ยผมแซงคนนี้ได้แล้วเออไปแล้วจ้า โอ้วินแปดร้อยเอ็ดแล้ว โอ้ รวมกลางทางนะไม่ได้ รวมไม่ได้ รวมกลางทางไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วตอนนี้โอ้โห เราแซงแซงมาเยอะมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งหยุดก่อน แล้วเราจะเสียนิ้วไปทำไมมันวิ่งเองให้เลย มันวิ่งเองให้ เนี่ยผมมันวิ่งเองให้ผมเนี่ย แต่เออถ้าลูดนิ้วมันก็จะไปเร็วกว่า โอ้ ปุดปุดปุดเร็วกว่าแฟต เร็วกว่าแฟตเออเออ เออเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เราไปถึงตรงนี้ใช่ไหม ครั้งนี้เราไปถึงตรงนี้แน่นอน โหวินสามร้อยแล้ว แป๊บเดียว ไปไปเหลืออีกสิบห้าวิสิบสี่วิสิบสามวิสิบสองวิ เราจะไปถึงไหมเราจะไปถึงไหมเราจะไปถึงไหม เราจะไปถึงโซนนั้นไหม เราจะไม่นะดูจากทรงแล้ว บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมตายก่อนแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวผมไปสุ่มอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง สุ่ม สุ่มไอตัวไอตัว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  โอ้ โอ้ ตัวกากตัวกาก ตัวกากสุดในรุ่นเลยเนี่ย เอ่อเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมในการกด อ่ะทำไมคนนี้กดก่อนอึอึอึกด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 เรด ในช่วงที่ผมกดผมก็จะไม่พูดนะ มาแล้ว นี่ โอ้เจ็ดพันเจ็ดเจ็ดพัน speed ไปแล้วจ้า วิ่งเร็วโอ้โห มีคนแซงไปได้ มีคนแซงไปได้ โอ้ไปแล้วนำแซง นี่เราไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้เราแซงคนอื่นในมุมนี้ไปได้แล้ว มีคนอยู่ข้างหลังเราอยู่เห็น เห็นนะ เราเรายังเราลองหยุดหยุดหยุด หยุดสิครับ ไม่หยุดที่ผม มันไม่หยุด มันไม่หยุดเพราะผมวิ่งเร็ว นี่วิ่งวิ่งแซง วิ่งแซงทะแลงลูกตา โห เออเออเออจะจะไปโซนต่อไปแล้ว อีกนิดเดียว โอ้เรานำแซงมาได้เยอะมากเลยนะเนี่ยดูจากกรอบตรงนี้ก็ได้ นี่กรอบตรงนี้เราเราเราไปดัน เรามาตรงนี้แล้ว ไม่ตรงนี้ เรามาอยู่ตรงนี้ ไปต่อเรื่อยๆ พลังแห่ง The Flash คนนี้ The Flash ระดับ ระดับระดับระดับเก่งมากๆนี่เขาเล่นกบ เขาเล่นจบแล้ว เย้ยเย้ยเย้ยเราต้องไปเราต้องไปให้ถึง เราต้องไปให้ถึงปลายทาง โอ้โอ้ใกล้จะไปถึงด่านสีแดงแล้ว อีกนิดหน่อย ถึงแล้วถึงแล้ว เย่ เย่ต้องกระโดดไปด้วยถึงจะเร็วขึ้น นี่ นี่เฮ้ยเฮ้ยจะไปถึงไหมไปถึงไหม เฮ้ยถึงไหมว้ายถึงด่านสีม่วงไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่ถึงถึงไหม ถึงไหม ถึงไหมเฮ้ยเอออีกนิดเดียวเฮ้ย เอากระโดดทำไมเนี่ยแกบักก่อน เออโอเคคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้จะได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย วันนี้ขอตัวไป วิ่งก่อนถึงเวลาวิ่งหรือยังเนี่ย ยังไม่ถึงเวลาวิ่ง เอ้ย เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมจะมาสุ่มไข่ให้ดู นี่ไข่อันนี้เลย ได้เออ ตัวกากตัวกากเอามาทำไมเอามาทำไม แต่ก็ดีนะมารวมนี่อย่างเช่นตัวนี้ นี่รวมมาแล้ว ได้ตัวนี้มา โอ้โห กากมากเลย นี่ ตอนตอนเรารวมทุกทีมันต้องมันต้องเออใส่สัตว์เลี้ยงใหม่นะ มาเราจะมาวิ่ง เอ้ยแซงนำแซงไปแล้ว เย้ bye bye